อา
คือตอนนี้กัญชาเนี่ยมีที่นี่ที่เดียวที่สามารถทำให้ถูกกฎหมายได้อ่า
เป็นยังไงซิ อา
มันน่าจะมีทฤษฎีต้องเอาวันนี้ลงลิ้นเพราะจะได้รับรสก่อน
ขนลุกจริง
โอ้โฮ
ทำไมเสียงพี่หวานจังเลยวะ
มาหลายอันแล้ว
อันนี้ เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาปีที่แล้วครับผมกัญชาเนี่ยได้ถูกถอดออกจากยาเสพติดแต่เพื่อนำมาใช้ทางการแพทย์เท่านั้นนะครับผมคลิปนี้ครับผมเป็นการรีวิวเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่สนใจครับและสิ่งที่เรานำมารีวิวได้รับการรับรองจากอย.โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้พัฒนาตามมาตรฐานความปลอดภัยแล้วครับผมสวัสดีครับผมผมกอฟฟี่ เพลินพุงครับ
สวัสดีครับ เน แม่งประครับ
เฮ้ยหลังจากคลิปที่แล้วที่เราไปโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรที่จังหวัดปราจีนบุรีใช่ปะ
ครับผม อาปราจีนบุรีใช่
หรือลาดลีตอนนี้ยังยังมึนๆอยู่
ปราจีนปราจีน <chuckles>
เราได้นำขนมกลับมาฝากเพื่อนๆในเดอะสกาครับผมแต่เดี๋ยวก่อนที่เนจะแนะนำผมขออ่านก่อนว่าทำไมเราถึงมาถ่ายคลิปคือตอนนี้กัญชาเนี่ยเขาปลดให้มีบางส่วนถูกกฎหมายแล้ว
อืม อา เป็นยังไงซิ อา
ตามข้อมูลพวกเปลือกลำต้นกิ่งก้านใบ
ครับผม อืม
อะไรพวกนี้สามารถนำมาใช้งานด้านการแพทย์และต้องเป็นสถานที่ที่ได้รับอนุญาตให้ปลูกเท่านั้นถึงจะถูกกฎหมาย
อา อืม ปลูกทำเองไม่ได้
ไม่ไม่ได้ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ได้เสรีมากก็มีที่นี่ที่เดียวที่สามารถทำให้ถูกกฎหมายได้อ่า
ครับผม อะฮะ อา
มาเรามาดูกันที่ว่าเราเอาอะไรกันมาบ้าง
น่าสนใจ ซึ่งที่เขาขายเนี่ยมี สาม อันด้วยกัน
อันนี้ครับผมนี่นี่คือขนมปังขบขัน <laughs> ฟังจากชื่อก็รู้ว่ามันขบขันแค่ไหน
เออ อา ปังกรอบขบขัน
เอาปังกรอบขบขันเป็นขนมปังกระเทียมผสมคุณค่าจากใบกัญชา
อืม
มีส่วนผสมเนี่ย ศูนย์จุดสองสี่ มิลลิกรัม
อา เป็นกัญชาแห้ง
เป็นกัญชาอบแห้ง
อืม
ถือว่าโอเคอยู่นี่นี่รูปร่างจะเป็นอย่างนี้เป็นขนมปังอ่าราคานี้น่าจะอยู่ที่
ครับผม
ยี่สิบบาท
อา
ซึ่งอ่ะให้ดูปริมาณก็คือมีสองชิ้นเท่านี้
ครับผม อืม
อ่าอ่ะอันต่อไป
เป็นช็อต
เชอร์เบต
อา เชอร์เบตเหรอ
ช็อตอะไรช็อตเชอร์เบตพาเพลิน
จริงเหรอ? เชอร์เบตเหรอ อ๋อ <chuckles> ก็คือนะครับ
อ่า
เชอร์เบตพาเพลินเนี่ย คือเชอร์เบตงาข้าว งาขาว
งาขาวว่ามึงเมาแล้วยังไม่ได้กินเลย
เชอร์เบตงาขาวนะ ผสานคุณค่าจากใบกัญชา
ครับผมมี
นี่
ใบกัญชาอยู่ศูนย์จุดหนึ่งหก
ศูนย์จุด
มิลลิกรัมอ่า
ไม่ ไม่มิลลิกรัม ศูนย์จุดหนึ่งหก กรัม
กรัมโอ้
อืม
เออว่ากรัม
นี่เลย มือสั่น
อ่ามือสั่นว่ะ
<chuckles> ด้านหลังจะเป็นอย่างงี้
เหมือนคล้ายๆบราวนี่
นี่ อา
ขนมขบขันนะ
ออกเขียว ๆ บราวนี
มีมีมีเอามาฝากผมไหมครับ
นี่ไงมันถุงเลยเอามาเป็นถุงเลย
ทำงานกันสนุกแล้วทีนี้
อันนี้ต้องพี่แล้ว
เพลินเออเพลินแล้ว
อันต่อมาสุดท้ายที่เขามีขายครับผมชื่อคุกกี้รื่นเริง
อา เรื่อง
อาจจะขำแล้วเป็นคุกกี้ธัญพืชครับผมมีส่วนผสมของกัญชาแห้งอยู่ที่ศูนย์จุดสองเก้า
อือฮึ ศูนย์
กรัม
อืม
อ่ายังไม่ถึงหนึ่งกรัมอันนี้เนี่ยรูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบว่าธัญพืชพวกถั่วต่างๆอ่าลูกนี้เนี่ยจะอยู่ที่สี่สิบบาท
<chuckles> อืม
ซึ่งเราเหมาจนแบบสุด limit อ่ะคือเขาให้ซื้อแค่นี้เขาบอกว่าเขาต้องจำกัดเดี๋ยวเผื่อคนอื่นมาเหมาเขาอยากให้ทุกคนทั่วถึง
อา อือฮึ อา
ได้ขบขันรื่นเริงกันทั่วถึง
ครับผม
ก่อนที่เราจะไปให้คนอื่นเราชิมกันเองก่อน
ยังไม่พอกันอีกเหรอสองคนเนี้ย
ได้เลย
ยังยังไม่ได้ยังไม่เคยกินอันนี้เลย มาเนเหรอ
ผมกินไปแค่อันเนี้ย
จริงเหรออันนี้ยังไม่เคยกินเลยนี่ของปังขบขัน
อืม
อ่ะเดี๋ยวผมชิมแทนเน่
อ่ะ
<laughs>
ได้ขอชิมก่อนนี่รูปร่างหน้าตาจะเป็นประมาณนี้
ขออนุญาต
ผงดำๆเนี่ยดูจากสภาพแล้วไม่ใช่กระเทียมนะครับผมเป็นกัญชา
ครับผม มันเล็กจนมันดำ มันที่จริงมันเขียวนะ
เห็นไหมในกล้องเห็นปะ
เนี่ยไม่เล็กๆครับ
ที่จริงมันออกเขียวๆนะ
เม็ดเล็กๆดำๆเหมือนจะเป็นพริกไทยแต่ไม่ใช่
ใช่เห็น
โอ้กลิ่นเขียวใช้ได้ กลิ่นมีความเขียวครับผม
<chuckles> ดูพี่อันยืนจ้อง <chuckles>
อืม รสชาติดีหวานหวานเค็มเค็ม
เป็นไง
แล้วเขียวขึ้นจมูกเลยอืมเขียวไหม
อืม อืม เดี๋ยว
อุ้ยนี่เขียวอุ้ยขนลุกว่ะ เขียวอยู่อันนี้เขียวมากเลย
<chuckles> อืมอืมอืม
มันบางคนอาจจะอะไรคือเขียวคือมันเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นเขียวอะกลิ่นใบไม้กลิ่นใบชามันเขียวเขียวโอ้ถือว่าได้อยู่มันเข้มอยู่อันนี้ถือว่าเข้มเอาอันต่อไปที่อันนี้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 เล็งไว้นานแล้วเชอร์เบตไม่มันไม่ได้อ่านเชอร์เบตนี่หว่า
เออ เป็นไง มันอ่าชอช้างสระอชอช้างออ่างชอ
ช็อต ช็อต ช็อตเบตช็อตเบรก
ช็อตเบดอืม
เออผมอ่านผิดขออภัยผมอาจจะยังค้างอยู่จากคลิปที่แล้ว
ช็อต <chuckles>
อันนี้เอาไปหนึ่งอัน
ได้ครับ
มันคืออะไรวะ
หูยกลิ่นไอ้นี่มากเลยอะกลิ่น Krispy Kreme จะออกเขียวรู้เลยว่าเขียว
เขียวมากเลย อืม
นะ
อันนี้เนี่ยหูยเขียวอีเหมือนคุกกี้
อืม
soft คุกกี้อ่ะคุกกี้นิ่มๆ
อืม
แต่มีความเขียว
เออ <chuckles> กินหมดหงนี่จะนอนได้ไหมเนี่ยอยู่รอดไหมเนี่ย <chuckles>
ถือว่าโอ้ยอันนี้ขนลุกอีกแล้วว่ะ
อือ
แรงขนลุกจริง
โอ้โห
อันนี้แรงมากส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าเขียวมากเลย
อื้อหือ
เยี่ยวมันมาว่ะ โอ้ขนลุกขนลุกลุยต่ออันนี้เป็นคุกกี้ลื่นเริงอันนี้เป็นธัญพืชโอ้ยผมว่าน่าจะอย่างอื่นกบเพราะมันมีแบบดูดิ มันมีลูกเกดมันมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม อันไหนคือกัญชาพี่
มันน่าจะเป็นผสมผงผงสีดำๆอันนี้ไม่ได้กินอะไรเลย
ไหน
มันมีลูกเกดมันมีอะไรที่มันผสมปนเปกัน
อืม อืมอืม
อืมอย่างนี้อร่อยว่ะ
อันนี้อร่อย
มันเพลินมากเลยนะ
อืม
เฮ้ยกูให้รุนแรงสุดคือไอ้เซอร์เบต shortbread อะไรเนี่ย
อืม
ของคนนี้ลองก่อน
แล้วพี่ยังไม่ชิมอันนั้นกันเลย
ไม่ใช่อันนี้อะไรไม่รู้
ไม่อันนี้คนละ
อ๋อ
คนละ
ขนมปังก่อน
กูฟันเอาอ้าวถ่ายอยู่เหรอ โคตรไม่มีมารยาทเลยครับทุกคน ควรกินทั้งแผ่นหรือว่า
อันนี้ทีเดียวเลยทีเดียวจบเลยบ๊อบแบบปั๊บเดียวเลย
มันน่าจะมีทฤษฎีต้องเอาวันนี้ลงลิ้นเพราะจะได้รับรสก่อน
อ่า
ไอ้เต่ามึงกินหมดแล้วเหรอไม่รอกล้องเลยเหรอ
เฮ้ยยังที่ยัง
อ๋อ
ไม่เมาตัวนี้ไม่เมา
อร่อยอ่ะอย่างที่พี่ก็บอกกินคุณลองเอาใบไม้อะไรที่คุณไม่กินอ่ะมาขยี้แล้วมาดมดูกินนั้นเลย
ไปครับ เป็นไง
กลิ่นแรงกว่าเดิมแต่รสชาติดีทุกวันเลย
อืม
รสชาติอร่อยทุกวันเลย
เขาทำมือไหมเห็นเขาบอกว่าเราทำกันเอง
คุณหมอมาต้อนรับเขาบอกว่าเขาทำเองเขาเลยจำกัดให้ครอบครัวละสิบอย่าง
อ่า
สิบอัน
สิบอัน
คุณหมอเดินออกมายิ้มมาเลยไหม เราทำเองรสชาติดีกลิ่นเขียวแรงมากแต่รสชาติดีทั้งคู่เลยพี่เอาจริง
คุกกี้
อันสุดท้าย
พืช
คุกกี้ธัญพืช
เฮ้ยแต่คุณ
อืม
รสชาติอร่อย
แล้วคนหนึ่งอะสมมติกินเยอะมีมีผลอะไรไหม
มีครับผมห้ามกินเกินเจ็ดใบต่อวันมันจะทำให้ฤทธิ์มันออกมากขึ้น
กินเทียนนี้ได้ไหมเนี่ย อืมอันนี้คู่ควร
อร่อยนะ
อร่อยอาหารเช้า
ถ้าเรากินนี้กับกาแฟตอนเช้าทุกวันดี หรือว่าดี
ก็แบบมาให้พวกพี่ไปเช้าก็ไปอย่างนี้แหละ
อ๋อ
เขามีเครื่องดื่มไหม
มี
นั่นไงพอดีเลยเอาวางไม่อัน
เฮ้ยถือว่าดี
กินอันนี้กับไอ้ชาเขียวอ่ะ
ชาเขียวสกัดอะไรสักอย่างโอ้โห
ผมบอกเลยนะไอ้พวกนี้กินกับอย่างหนึ่งไม่เหมาะมากคือกินไก่เนย น้ำคาญบ้างพูดไม่หยุดเลย
อันนี้กินไปแล้วไงก็เลยแบบพูดมากพูดเรื่อยๆ
จริงๆสัตว์เอ๋ยอ่ะนี่นี่ผมมีขนมปังมาฝากขนมปังชื่อขนมปังขบขันกินแล้วจะขบขัน มันไม่ได้ผิดแล้วมันไม่ได้เมาแล้วมันทำให้เรารู้สึกเคลิบเคลิ้มผ่อนคลาย
รู้สึกถึงเนยกระเทียมมากกว่าเลย
มีกลิ่นอะไรแปลกๆไหม
มันแค่รู้สึกว่ามันมันไม่เหมือนขนมปังกระเทียมทั่วไปแต่แต่มันก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นอ่ะ
อืมอ่ะอันนั้นข้ามไปถือว่าเป็นออเดอร์เอานี้ดีกว่าอันนี้เป็น shortbread พาเพลินมันคล้ายๆกับ soft cookie ลองกินดู
ถ้าตรวจฉี่จะม่วงไหมอ่ะ
ไม่อันนี้ไม่มีสารเสพติดในร่างกายมันเป็นคนละตัวกัน
กลิ่นหอมมาก
หอมอันนี้หอมจัดเลยหมดเลยหมดเลยต้องหมดต้องหมดต้องตุ้มเดียว
หัวแล้วก็ฟูกันนั่นแหละ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เป็นไงรู้สึกว่าไงบ้าง
รู้สึกเขียว
เขียว
จัดเลย
มาเป็นทุ่งนะ อร่อยไหมอร่อยไหม
ถือว่าอร่อยอันเนี้ยถือว่าโอเค
ถือว่าอร่อย
ถือว่าอร่อย
อ่า
อันนี้ได้อันนี้ได้แต่แต่มันเขียวอ่ะ
อ่าสำหรับคนไม่เคยกินก็จะเขียวๆหน่อยนะ
อะไรอะพี่
มีขนมมาให้ชิมเป็นขนมปังขบขัน
ไปมันคุ้นๆนะ
กับ shortbread พาเพลินไปลองชิมดูคนละกับม่วงไปคนละชิ้น
โอ้โห shortbread พาเพลิน
เอาอะไรโอ้ shortbread แล้วกัน
มันมันมีสองชิ้นมีสองชิ้น
ต้อง
บอกว่ามันไม่ได้มีสารทำให้เราเมาอาจจะมีผลข้างเคียงนิดนึงคือคอจะแห้งถ้าได้มากเกินก็จะปวดหัว
นี่นี่นี่คือกินแล้วไม่เมาใช่ไหม
ไม่เมายังไม่ไม่ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่เมาไม่เมา ลองชิมดูเป็นไงรู้สึกว่าเป็นขนมปังกระเทียมที่พิเศษไหม
อร่อยนะอร่อยผมว่ามันอร่อยมากนะ เงียบเลย
ไอ้ดอสหาเพิ่ม
ไม่พูดอะไรแล้ว
อร่อยอร่อยอร่อย
นี่นี่นี่ลองนี้ดูอันนี้อันนี้อร่อย อันนี้เป็น shortbread shortbread มันเป็นคล้ายๆบราวนี่อ่ะเรียกว่าบราวนี่แล้วกัน
จะไม่ทันอะไรคอแห้งแล้วทุกคน
ต้องบอกว่าให้กินคำเดียวหมดเลยบุ๊บเดียวหมดเลย
แต่นี่สีมันใช่เลยนะ
ชาเขียว
อ๋อชาเขียว
ชาเขียว
มัทฉะ
จบจบไป
ทำไมมันหอม
อ่าหอม
ไม่เหม็นเขียวเลย
ยอดใบชา
ยอดใบชามาถึงยอด
ยอดใบชาทุกคน
เป็นไง
ยอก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 
อันนี้เป็นไง
ไอ้นี่ก็ไปเหมือนกัน
ก็ไปว่ะ
อร่อย
อร่อยอะมัน
อร่อยอร่อย
กินแล้วมันเคลิบเคลิ้มนะสมชื่อนะพาเพลินนะเพลินจริงนะมานี่คือบุคคลสำคัญของคนในออฟฟิศครับผม
สำคัญดิมันให้เงินเดือนเรา
เออใช่เป็นคนจ่ายเงินเดือน
ครับอะไรครับพี่
ปังกรอบขบขันมีส่วนผสมของกัญชา
เฮ้ยพี่
ลองชิมดู
พี่พกมากินได้เหรอ
ไม่อันนี้มันไม่ได้ผิดกฎหมายมันเป็นส่วนที่ถูกกฎหมายแล้วแล้วก็ได้รับการอนุญาตขายมีอย.ชัดเจน
เออ
เออลองกินดู
เอานี่ขนมปังกรอบ
ใช่ขนมปังกระเทียม
หอมแล้วเนี่ย
เอาเราแล้วเนี่ยกินอีกแล้ว
เป็นไงวะฮะ
ถ้ากินกับนมหรือกาแฟโอเคเลย
เฮ้ยกินทุกวันก็ไม่เดียวแพงนะคำมันหลายบาทอยู่กลิ่นรู้สึกเป็นไง
หอมนมนมหรือเนยวะพี่
เนย
เออหอมเนยพี่
มีกลิ่นแปลกๆอะไรอีกไหม
มีมันมีกลิ่นที่ไม่เคยกินในขนมปังกระเทียม
อ่ะเขียวๆนิดนึง
ใช่ครับเหมือนตะไคร่น้ำ
เฮ้ยไปตะไคร่แล้วว่ะอาจจะเป็นไปได้อันนี้เป็น shortbread พาเพลินมันจะคล้ายๆบราวนี่
แต่เหมือนเนื้อชาเขียวนะเหมือนมัทฉะเลย
มันเป็นสีเหมือน
สีเหมือนมัทฉะ
อย่างนี้ใช่ไหม
เอ้ยหักออกมาได้ง่ายเลยพี่
อ่ะลองกินดูคำเดียวปุ๊บเดียวเลยจบๆไปนั่นแหละ อืม
เหมือนชาเขียวพี่
แสดงว่าอันนี้น่าจะเป็นส่วนผสมของชาเขียว
เหมือนป๊อกกี้รสชาเขียว
อ่ะ ก็แล้วแต่กันไป ต้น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 
เค
ได้มันเป็น shortbread มันคล้ายๆบราวนี่
ก็คือกิน
ใช่
อาการเป็นไง
ไม่ไม่มีไม่มีอาการ คล้ายๆบราวนี่ ผสมมีส่วนผสมเยอะหน่อย
เหมือนชาเขียว
แต่คุณสมบัติมันจะทำให้เราเพลิดเพลินผ่อนคลาย
ห่อเท่าไหร่
อันนี้ประมาณยี่สิบห้า
โอ้
ได้สองชิ้น
โอ้ถือว่าแบบ
ราคาเอาเรื่องอยู่
เฮ้ยสำหรับผมผมถือว่าถูก
จริงเหรอกินได้
สมมติถ้าเราไปสนุกปาร์ตี้สมมติปาร์ตี้อย่างเงี้ยอ่าห่อเดี๋ยวนี้อยู่แล้วกี่ชั่วโมง
ไม่แต่อันนี้คือมันไม่ได้เมา มันไม่ทำให้เราเมา มันไม่เหมือนกับของที่มันผิดกฎหมาย
อันนี้มันช่วยให้เราหัวเราะไหม
ไม่ มันไม่มีสาร มันไม่มีไม่มันไม่มีสาร ซี บี ดี
กินทำไมอ่ะแกเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ที่เขาถ่ายคลิปอยู่
อ๋อขอโทษ
ไหนๆก็มาแล้ว
นี่เลย
ชิมก่อนไป
อันนี้คือถูกกฎหมาย อันนี้คือถูกกฎหมาย
มันมันมันไม่มีสาร ที เอช ซี
คอแห้งว่ะไอ้ตากล้องถ่ายดีมันไอ้เหี้ยขำไม่หยุด อันนี้อะไร อันนี้คืออะไรเฮ้ย
ขนมปังเฮ้ยเดี๋ยวเรายังไม่ได้กินลองชิมดู เป็นขนมปังกระเทียม
เนี่ยแล้วกูเดี๋ยวกูก็ไม่มา
ไม่มันไม่มา
มันอากาศไม่ออก
ไม่เมาอันนี้มันไม่มีผลข้างเคียงไม่มีอะไรเลย
ก็คือว่ามันเป็นแค่กลิ่น
ใช่
มันเป็นแค่กลิ่นเฉยๆ
ผลข้างเคียงคือมันจะแบบทำให้เราเพลิดเพลินทำให้เราเจริญอาหารมาก
อ่ะแสดงว่ามันมันเหมาะกับการที่คนไม่ค่อยกินอาหารก็แบบนี้จะช่วยให้เราแบบว่ากินข้าวได้
ทางการแพทย์
ไม่เหมาะกับผมหรอกผมหัวหมดเลยแล้วกัน
เฮ้ยพี่ก๊อฟต้องพูดก่อนนะว่ารสชาติอร่อยเหมือนของปกติเลย
อะไรคือของปกติวะ
คือขนมปกติก็คือรสชาติแบบมันอร่อยอร่อยเลย
อ่ะ
แล้วมีหลายรูปแบบ
ไม่มีโฮวี
มีมีคุกกี้ล่าเริง
ไม่อันนี้คือคุกกี้ล่าเริงนี่แหละเออกูลองทุกอันเนี่ยเรียบร้อยไม่ได้กลับบ้านอีกแล้ว
กูขับรถกลับบ้านแล้ว เจอทางด่วนพวกเปิดกระจกให้เขาทอนตังกูขำอีก
ไม่ไม่
ไม่ขำอะไรขนาดนั้น
อันนี้ลองแบ่งกันดูอันนี้มันคุกกี้ธัญพืชมันอาจจะ
อ๋ออันนี้คือพี่ก๊อฟแบบว่ามารีวิวหมดเลย
เหมา
มาว่ะมาว่ะ
เพื่อเดอะสกาทุกคน
มาว่ะ
เอ๊ะกูเริ่มพูดช้าๆมา
เป็นยาถ่ายไหม
ไม่ไม่แบ่งให้ท็อปด้วยแบ่งให้ท็อปด้วย
อืมอันนี้ไม่รู้สึกไม่มีกลิ่นแต่ว่าเอาจริงอันที่เป็นมัทฉะอันนั้นมีกลิ่นอันนั้นมีกลิ่นเลยอันนี้ไม่ไม่ค่อยออกนะ
แต่รสชาติอร่อยเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังตอนที่ไปกินที่ที่โรงพยาบาลขา
โรงพยาบาลเหรอ
ใช่อันนี้โรงพยาบาลเป็นคนทำเป็นโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรขากลับเขาบอกว่าฤทธิ์มันจะออกประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
แสดงว่าห้ามขับรถ
ขับได้แต่กูขับแบบดีมากเลยปกติกูขับร้อยสี่ร้อยสี่
อันนี้คือใจใจเย็น
อันนี้กูขับมาหกสิบแช่แหละไอเนก็นั่งยิ้มมองทุ่งนาแล้วก็ยิ้ม
เอาเหรอ
กูขับแบบเพลินมากเลยจนแบบแฟนกูสะกิดแบบทำไมวันนี้แปลกๆขับแปลกๆอ๋อไม่รู้เรื่อง
แสดงว่ามันทำให้เราใจเย็น
ใช่ทำให้เราใจเย็นทำให้เราผ่อนคลายเว้ยแบบดีมากมันทำให้เราเพลิดเพลินกับทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรมากมาย
โอเคถ้างั้นแต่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 ผมเชื่อนะว่ากินพวกนี้มันทำให้เราอยากอยากกิน
ลูกเกดอร่อยมาก
ลูกเกดอร่อยไม่ได้มีผลข้างเคียง
เป็นลูกเกดกัญชานะ
ฮะ
ลูกเกดกัญชา
ปลูกใต้ต้นกัญชา
เฮ้ยหนูไม่เคยกินเลยนะ
อะไรอะไรยังยังไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่อย่ามาให้หนูกินอะไรนะ
ไม่พี่มีขนมมาฝากพี่ไปเที่ยวมาแล้วมีขนมมาฝากเพื่อมาปางเลยเนี่ยอ่ะพี่ให้ชิมอ่านชื่อก่อนพี่เริ่มอ่านไม่ไหวแล้ว
ปังกรอบขบขัน
มีส่วนประกอบของใบกัญชา
คือคนคนไม่เคยกินก็กินได้ใช่ปะ
กินได้ครับกินได้มันมันไม่ได้มีผลต่อร่างกาย
ทำไมเสียงพี่หวานหวาน
ดิไม่ดิฉัน
พี่หวานอยู่แล้ว
ดิฉันไปกินมาเพิ่งเคยกินด้วยแต่จัดเต็มแม็กเลย
เดี๋ยว
ใส่หูฟังอะไรของมึงเนี่ย
อร่อยอ่ะ
เป็นขนมปังกระเทียม
ทำไมพี่ก๊อฟเสียงนุ่มจังอะ
กูว่าทำไมพี่ก๊อฟเสียงหวานมากอ่ะ
สุขุม
อร่อยอ่ะ
อ่าขนมปังกระเทียมที่มีผสมของกัญชาคือต้องบอกเดี๋ยวเผื่อตกใจมันไม่ได้มีฤทธิ์ทำให้เราเมาหรือ get high หรืออะไรนะนั่นเป็นตัวที่ผิดกฎหมายแต่ตัวที่อันนี้มันถูกกฎหมายมันมีฤทธิ์แค่อ่อนๆทำให้เราเพลิดเพลินทำให้เราเจริญอาหารมากขึ้นประมาณนั้น
ทำไมเสียงพี่หวานจังเลยวะ
ต้องสุขุม
จริง
กินมาหลาย
แล้วเหมือนกัน
กินมาหลายอันแล้ว
อันนี้ ช็อตเบสพาเพลิน อันนี้อันนี้ถือว่าสำหรับพี่ถือว่าแรงบั้มเลยบุ้ม นานแหละ อันนี้จะเหมือนคล้ายๆบราวนี่
เออเหมือนบราวนี่ชาเขียว
ชาเขียวอ่ะ
เออ
มันมีความชาเขียวก็จะมีแบบอร่อยอร่อย
กินยังไงถึงเสียงหวานได้แบบพี่บ้าง
ไม่อันนี้พี่เสียงหวานอยู่แล้ว
ไม่ใช่
อันนี้อ่ะลองกินดูเชอร์เบตพาเพลินเป็นคล้ายๆบราวนี่หรือคุกกี้ที่ผสมส่วนผสมของกัญชา ลองชิมดูซื้อมาฝาก
มันกลิ่นเหมือนชาเขียวอ่ะกลิ่นเหมือนชาเขียว
มันไม่ได้มีอะไรรู้สึกอะไรเนาะ
ไม่ไม่รู้สึกอะไรมากมายแต่กลิ่นมันแบบมันขึ้นจมูกอ่ะกลิ่นกลิ่นรู้เลยว่าขึ้นจมูกอร่อยหนูเห็นร้านเนี้ยคนรีวิวเต็มเลยดี เห็นมีคนหนูไปแชร์อยู่ จังหวัดปราจีน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ บ้าแล้ว มึงเอาไปกินที่ไหนมา
หนูเห็นเขาแชร์อยู่แบบเป็นใบทอดอ่ะ น่าไปน่าไปอร่อย
ยังไม่กินเลยขับแรก อันนี้คืออาการของคนที่กินไปแล้วสิบก้อนไหม
ยังไม่ได้กิน
มีขนมมาฝากเป็นคุกกี้รื่นเริงกินแล้วจะรื่นเราจะเป็นธัญพืชสุขภาพดี
แต่แต่มันก็บอกอยู่นะมันคืออะไร
มันเป็นคุกกี้ที่ผสมกัญชาซึ่งอันนี้เป็นตัวที่ถูกกฎหมายไม่ได้ผิดและไม่ได้มีฤทธิ์ต่อร่างกายของเรา ลองชิมดู
ให้หนูชิมตรงนี้เลยเหรอ
อ่าและให้อธิบายดูว่ารสชาติเป็นยังไง นอกกินหมดได้ครึ่งเดียวก็ได้เป็นธัญพืช อร่อยอร่อย
พี่เห็นว่าเสียงพี่ก๊อฟหวานหวานปะเสียงหวานเสียงนุ่มตาหวาน
เวลาเราคุยกับผู้หญิงมันก็ต้องมีความ นุ่มนวล มันก็หักเอาชี้ อะไร เป็นอะไร
ยังไม่ทันกินเลย
ให้ชิมดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ได้กลิ่นรสชาติแบบมันรสชาติถั่ว
อ่าเป็นธัญพืชมันไม่ได้มีกลิ่นเขียวกลิ่นอะไรใช่ไหม
ปกติเลย
อ่ามีอันหนึ่งที่อยากชิมเอานี่เก็บไว้ อะไรขำอะไรมึงขำเวอร์วัง อันนี้เป็น shortbread พาเพลินมันจะคล้ายๆคุกกี้มันจะคล้ายๆบราวนี่ก้อนเดียวเม็ดเดียวตึ้มไปเลย
อุ้ยแค่นี้ก่อนเถอะ
ลองดู
กินไม่หมด
เออลองดูไอ้เข้าไปเลยเข้าไปเลยอย่าไปกัดมันเสียดายแพงมากเลยเนี่ยเป็นไง
รสชาติแปลกๆอ่ะ
เป็นไงรสชาติ
เพราะว่าหนูกินถั่วเข้าไป
อ่าอาจจะใช่
มีความเปรี้ยวๆอยู่นิดนึงอ่ะ
มีความเปรี้ยวๆนี่มึงกินอันเดียวกับกูปะเนี่ย
มันเหมือนชาเขียว
อ่า อร่อยไหม
ผสมนม
เออใช่ตัวผสมถูกต้องอร่อยไหม
อร่อย
โอเค ตามนั้น
ไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มี
โอเคก็นี่แหละครับผมซื้อขนมมาฝากลองให้ชิมดูผมต้องบอกอีกทีหนึ่งคือตอนนี้ใบกัญชาเนี่ยมันถูกกฎหมายส่วนหนึ่งใช้คำว่าส่วนหนึ่งส่วนที่เขานำมาปรุงอาหารพวกนี้คือเป็นส่วนที่ถูกกฎหมายกิ่งก้านใบไม่ได้มีสารของ ที เอช ซี ที่ทำให้เราเมาทำให้เราแบบไม่ไหวเกตไฮอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อันนี้เป็นส่วนที่ทำให้เรามีความสุขกับชีวิตเพลิดเพลินแล้วก็เจริญอาหารมากขึ้นนะถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นพุงเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผมและอ่ะเท่ลองชิมดู อ่ะลองดูนี่เป็นคุกกี้ธัญพืชไป
มันไม่ได้รู้สึกอะไรหรอก
อร่อยด้วย
อันนี้อร่อย ไม่มีกินง่ายกลิ่นไม่แรงเท่าของพวกที่พี่กินกัน
อืมมีคนอยากกินครับผมนี่ ยิ้มยิ้ม
กินไม่ได้นะ
อ่ารสชาติเป็นไงอร่อยไหมถือว่า
อร่อยพี่
ก็นั่นแหละครับผมใครที่อยากลองชงลองลองชิมก็สามารถไปลองชิมกันได้ครับบ๊ายบาย